สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ pinztv นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ Super SC Operator หรือผอ.โรงเรียนนะครับ ได้ทำการอนุมัติเคสนะครับ ให้ครูนะครับที่ทำหน้าที่เป็น SC Action นะครับทำการแก้ไขปัญหานะครับ ทีนี้เราจะมาดูก่อนนะครับว่าหน้าที่ของ SC Action นะครับ เป็นใครบ้างนะครับ ทีนี้นะครับผู้รับผิดชอบนะครับก็จะเป็นครูฝ่ายปกครองนะครับ อันนี้เป็นผู้รับผิดชอบได้นะครับ ครูที่ใกล้ชิดกับนักเรียนนะครับ ก็รับผิดชอบได้นะครับ คุณครูทุกคนนะครับ ก็สามารถเป็น SC Action ได้นะครับ หน้าที่หลักๆก็คือดำเนินการแก้ไขปัญหาเคสต่างๆ ที่ได้รับอนุมัติมาจาก Super SC Operator หรือได้รับอนุมัติมาจากผอ.นะครับ พูดคุยกับผู้แจ้งนะครับ เป็นผู้ประสานงานนะครับ ให้เกิดความเป็นธรรมนะครับ ในกรณีที่ ทะเลาะเบาะแว้ง ชกต่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นผู้ประสานงานนะครับ เป็นครูที่ใกล้ชิดกับนักเรียนโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการประสานงานนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้อยู่ในระบบของ SC Action นะครับ จะสังเกตตรงนี้บทบาทตรงนี้จะเป็น SC Action นะครับ ผมก็จะทำทำการคลิกรูปโล่เหมือนเดิมนะครับ หน้าของ SC Action นะครับ ก็จะมีเมนู เหมือนกันใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือเป็นแดชบอร์ดนะครับ เคสต่างๆนะครับ อ่ะหลังจากที่เด้งมาแล้วนะครับ ก็จะ มีการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เป็นกระดิ่งข้างบนนี้นะครับ เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ อ่าแจ้ง อนุมัติมาได้นะครับ แจ้งแก้ไขเคสได้นะครับ มันจะมีอยู่สองข้อความตรงนี้นะครับ ก็คืออนุมัติแจ้งว่าผอ.ได้อนุมัติเราแล้วนะครับ แจ้งที่สองก็คือแจ้งเหตุนะครับ เป็นเหตุว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้ามานะครับ ก็จะปรากฏเป็นชื่อผู้แจ้งเหตุ ตรงนี้นะครับ ผ่านเว็บไซต์หรือผ่านแอป ผ่าน ไลน์ ผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับ รายละเอียดนะครับ เราอ่านนะครับ โอเคเรียบร้อย เรารู้รับทราบนะครับว่า เกิดตรงนั้นนะครับ พบรังแตนนะครับ บริเวณต้นมะม่วงใกล้อาคารเรียนสองนะครับ เมื่อวันที่ตรงนี้ให้เราไปจัดการด้วยนะครับ เราก็ดำเนินการจัดการนะครับ นี่รอดำเนินการโดยเรานะ ชื่อเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เราดำเนินการ เราก็เปิดมาดูซิ อ่ะเปิดรายละเอียดทั้งหมดนะครับ จะเห็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ว่าดำเนินการถึงไหนบ้าง ผอ.อนุมัติมานะครับ รอดำเนินการนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการ เคลียร์เรียบร้อยนะครับ อันนี้สมมุติ ไวเหมือนโกหกนะครับ เราเคลียร์รังแตนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ แจ้ง นะครับ แจ้งไปยัง แจ้งไปยังผู้แจ้งเหตุนะครับว่าดำเนินการเสร็จดำเนินการเรียบร้อยแล้วดำเนินการ เสร็จแล้ว โอเคเราก็ส่งไปนะครับเราก็ส่งไป โอเค เราก็อาจจะทำการแจ้งไปยังภายในด้วยนะครับ นะเพื่อให้ตำแหน่งอื่นๆได้รับทราบว่าเรา ได้ดำเนินการ ได้ดำเนินการ เสร็จสิ้นแล้ว นะเราก็ส่งไปนะครับ นี่เราก็ส่งไปนะครับ นะครับหลังจากที่เราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการคลิกไปหน้าแดชบอร์ดหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วให้ไปที่เคส ที่อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับแล้วเราก็เลื่อนลงล่างสุดนะครับจะเห็นคำว่าปิดเคสนะครับจะเห็นคำว่าปิดเคสนะครับซึ่งเรียบร้อยหลายท่านถ้าปิดเคสไม่ขึ้นนะครับเราก็พยายามคลิกที่แดชบอร์ดก่อนนะครับ แดชบอร์ดก่อนแล้วก็ไปที่เคสระหว่างดำเนินการอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปสู่ เคสนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ไปที่ปิดเคสนะครับปุ่มตรงนี้นะครับ พอคลิกที่ปุ่มปิดเคสนะครับก็จะขึ้น pop-up ให้ บันทึกข้อความนิดนึงนะครับอ่าเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว อ่าโอเค อ่าเพื่อเป็นการไม่ให้ท่านผอ.ลืมนะครับ Super SC Operator ลืมนะครับเราก็สามารถที่จะพิมพ์ต่อได้นะครับโดยการ อ่าเรียบร้อยแล้ว อ่าแจ้งผอ.ปิดเคส อ่าแจ้งผอ.ปิดเคสโอเคผมก็จะทำการคลิกที่ปิดเคสนะครับ โอเคเรียบร้อย นี่ผมก็ทำการดำเนินการปิดงานเรียบร้อยนะครับปิดเคสเรียบร้อย ลำดับต่อไปนะครับก็จะส่งต่อไปยัง Super SC Operator คือนั่นก็คือผอ.นะครับผอ.โรงเรียนนะครับทำหน้าที่ในการ confirm นะครับในการ confirm ปิดเคสอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช anel ผมด้วยครับ pinztv นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ